ก็ขอสวัสดีเพื่อนๆสมาชิกช่องสมพงษ์สตอรี่ไทยทุกๆท่านนะครับ สำหรับคลิปนี้ ผมจะมาพูดถึงสีสันใหม่ของรถจักรยานยนต์จากค่ายยามาฮ่าสี่รุ่นในปี สองพันยี่สิบสอง ซึ่งเป็นสีสันฉลองครบรอบ หกสิบ ปีของการเข้าร่วมการแข่งขันรายการ World จี พี หรือว่า Moto จี พี ในปัจจุบันอย่างเป็นทางการของค่ายยามาฮ่า โดยใช้ชื่อรุ่นว่า World จี พี หกสิบ ปี Anniversary Edition โดยตัวรถทั้ง สี่ โมเดลนะครับ จะมีล้อแม็กเป็นสีทองหน้าหลัง ดิสเบรกหน้าหลัง โช้คอัพหน้าหัวกับ upside down สีทอง คันเกียร์สีดำ แล้วก็ตัวรถจะเป็นสีขาวมุก คาดกลางด้วยลาย Speed Box ที่เป็นการถอดแบบมาจาก Yamaha อาร์ ดี ห้าสิบหก ตัวแข่งสองจังหวะของฟิลริตที่สามารถคว้าแชมป์โลกครั้งแรกให้กับ Yamaha ในปี หนึ่งเก้าหกสี่ ซึ่งมันเป็นภาพจดจำและก็เป็นตำนานแห่งความสำเร็จของกีฬามอเตอร์สปอร์ตของบริษัท Yamaha นะครับ โดยทั้งสี่รุ่นที่จะเปิดตัวสีสันรุ่นพิเศษครบรอบ หกสิบ ปีก็คือ Yamaha วาย แซด เอฟ R1 Yamaha วาย แซด เอฟ R7 Yamaha วาย แซด เอฟ R3 แล้วก็รุ่นสุดท้ายนะครับก็คือ Yamaha วาย แซด เอฟ R125 ในฝั่งยุโรป แต่ถ้าเป็นฝั่งเอเชียหรือว่าประเทศไทยนะครับ ก็จะเป็น Yamaha วาย แซด เอฟ R15 โดยสเปคคร่าวๆของเครื่องยนต์และก็ตัวรถนะครับ ทั้งสี่รุ่นก็จะมีสเปคเดียวกันกับรุ่นปี สองพันยี่สิบเอ็ด ทุกประการ ซึ่ง Yamaha Motor จะเปิดตัวที่ฝั่งยุโรปแล้วก็ต่อด้วยที่อเมริกาเป็นที่แรกนะครับ ต่อจากนั้น จึงจะเปิดตัวที่ฝั่งเอเชียแล้วก็ประเทศไทย ก็มาลุ้นกันดูนะครับว่าทั้งสี่โมเดลจะเปิดตัวที่ประเทศไทยช่วงเวลาไหน แล้วก็ราคาเท่าไหร่ ซึ่งถ้าหากทั้งสี่โมเดลเปิดตัวอย่างเป็นทางการที่ประเทศไทยแล้วนะครับ ผมก็จะพาเพื่อนๆไปชมตัวจริง แล้วก็ รีวิวสเปคคร่าวๆให้รับชมกันนะครับ สุดท้ายนี้นะครับก็ ขอฝากเพื่อนๆกดติดตามแล้วก็สั่นกระดิ่งให้กับช่องสมพงษ์สตอรี่ไทยด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับ